สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้พาทุกท่านไปที่สนามบินนอยไบ กรุงฮานอย ประเทศสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามค่ะ เราจะไปรับประทานอาหารกันที่ Lucky Restaurant ค่ะ ซึ่งเป็นภัตตาคารที่อยู่ภายในบริเวณของสนามบินนอยไบแห่งนี้นะคะ ซึ่งบรรยากาศการตกแต่งร้านก็เป็นประมาณนี้นะคะ เป็นบรรยากาศแบบย้อนยุคผสมกับบรรยากาศของสมัยใหม่ค่ะ และเมื่อเรานั่งภายในบริเวณของร้านอาหารนะคะ ก็จะสามารถมองเห็นรันเวย์ของสนามบินแห่งนี้ค่ะ และก็เห็นทัศนียภาพโดยรอบของบริเวณสนามบินนะคะ คณะของเราเดินทางไปถึงบริเวณนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 8 นาฬิกาเศษๆนะคะ ซึ่งผู้คนก็เข้ามาใช้บริการที่ ร้านอาหารบริเวณนี้ค่อนข้างบางตาค่ะ เนื่องจากยังเป็นเวลาเช้าอยู่นะคะ ก็จะให้ท่านได้ชมบรรยากาศโดยรอบของบริเวณร้านอาหารค่ะ ซึ่งบริเวณนี้ก็จะมีร้านอาหารอยู่หลายร้านนะคะ ก็เลือกทานกันได้ตามอัธยาศัยค่ะ คณะของเรารับประทานอาหารมื้อแรกที่กรุงฮานอย ก็จะเป็นเฝอค่ะ บัวบุษบงสั่งเฝอไก่มานะคะ ซึ่งเฝอก็หน้าตาก็คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวบ้านเราค่ะ แต่ที่มีความแตกต่างกันก็คือเรื่องของเครื่องปรุงค่ะทุกคน เครื่องปรุงของเฝอนะคะ ก็มีไม่มากนะคะ มีเพียงมะนาวค่ะที่เขาจัดมาให้นะคะ แล้วก็จะมีเครื่องเคียงเช่น กระเทียมดองนะคะ นี่ค่ะเป็นกระเทียมดอง แล้วก็จะมีพริกน้ำส้มสไตล์ของเวียดนามค่ะ เพียงเท่านี้ก็อร่อยแล้วค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็น อีกบรรยากาศหนึ่งของร้านที่อยู่ใกล้เคียงกันนะคะ ก็จัดตกแต่งไว้อย่างสวยงามเลยทีเดียวค่ะทุกคน นี่นะคะเป็นโคมไฟสวยงามมากๆเลยค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ ขออำลาท่านไปด้วยบรรยากาศของร้านอาหารที่สนามบินนอยไบกรุงฮานอยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ